ได้
ไม่ต้องคุ้มกัน carry ละ มาคุ้มกันกลางดีกว่า แข่งเราสำเร็จ
เลยคิดว่าตัวเองแล้ว เลยจะว่าเดี๋ยวเราจะเห็นคนกันมาเว้ย
เยอะจัง
ผักให้
เพื่อทำมาหากินก็อย่า เออแบ่งคนละครึ่ง
ขอแล้วกัน
ได้ได้ให้เลย
น่าเล่นหาย
โอ้ย มืออะไรไม่รู้โผล่มา
ฉันเห็น ฉันเห็นหัดเทวาน่ะฉันเห็นหัดเทวาน่ะ
แครี่มานาก็จะหมด
เราก็แค่ฟาร์มคีปไปอย่าใช้ skill ก็พอ เพราะยังใช้ skill ให้ stack เต็ม ไม่น่าพูดเลย
เฮ้
ไม่มีเน็ตเว้ย อืม
กูรู้ เดินมาแล้วแล้วมึงลืม
มันโง่เข้ามาแกง
ปิ๊งเราหลุดแน่นอน
สู้ๆพี่หนูรู้พี่ทำได้
แม่งเอ้ย จะตาย
ไม่เอ้ยอยู่ไม่ได้นะ กูยิงไม่ได้นะแต่เมจยังไม่แรงพอ รู้สึกว่าจะดึงข้ามประเทศ
เออ damage แรงก่อนเด้อ
โอ๊ยโดนอะไรวะเนี่ย
โอ้ยหนีเลี้ยวหนีหนี
ตายแน่เลยว่ะเฮ้ยไม่ตายโอเค
ยิ้ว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 อื้อหือ
อ่ะ
เดี๋ยวไปช่วยนะ
โง่มา
นั่นไง
โง่มา
ได้ไหมเนี่ย
โง่มา
เก่งเหรอมึง
ยิ้วยิ้วยิ้ว มันต้อง
เออ
มึงนะ เอาไอ้นั่นก่อน
ป้อง เอ้ย sniper ว่ะ
เฮ้ยอะไรนี้
โอ้ยโดนเก่ง
ตุ้ม ได้ปะ สวย
ไอคิมเมน NEC ว่ะ
เออ
หาย
หาย
มันดึงแน่นอน100%
ดึงมาก็ดึงกลับป้อง
ตีเล็ก ไอ้เหี้ยไม่ตาย
คือเราไม่สน carry เลยเราไปสนแท้งกัน เยี่ยม
ไอ้
มาแล้วอ่ะ
ก็อย่าเราใส่หมดแม็กเลย กูทำไมไม่หมด
เยี่ยมถอย
โอ้ยก็อย่าโอ้ย
อืม
ไป
โอ้กดแข็งว่ะ
เนี่ยแค่มึงมีด้วย แต่ไปที่กูมีก็แย่กูก็แข็งแกร่ง
ไปแล้วกาตาลีน่าไปแล้ว
แฟดว่ะ ถอยก่อน
กูมา
พี่กำลังไปคิม
ก็ รีบมา
โอ้โห
ไหนวะเนี่ย
ตาย
มันมา
หันหาย
ดึงเนี่ย รัน
รัน ยิว
เฮ้ยกอย่าเราได้นะ
ได้ป่าวะ
อุ้ย
โอ้ย
ขอโทษ
ได้ป้อมโอเค
กูโดนอีกแล้วเหรอ
อ๋อเจตดาว
เฮ้ยเมื่อกี้เราเล่นถูกเกมบอกกอย่าเราเล่นเกมผีอยู่
ไม่
เฮ้ย ไอ้เชี่ยป่า
เฮ้ย
ไปทำไม
เอ๊ะ อยู่ไหนวะ
สุดยอดป่าตีพี่ตบ
มันอยู่ไหน
เฮ้ยเข้าไป ไปไหนมึง
ไอเอาเชี่ยโม่ เชี่ยนี่นรกสัตว์นรก
ได้เหรอ ยังไม่มีทำไมนะ
ได้
ได้อยู่แล้ว เราได้อยู่แล้วไง
เฮ้ย
เอาเลยคิม
ได้ปะ
โอเคนะเรียกกอย่า
เฮ้ มาแบกทุกเกมไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ย เอา ADC
อืม อื
ไป
ม เสนอหน้าเหรอเสนอหน้าเสนอหน้า ไหลเป็นน้ำ
บ๊ายบายมาตี
ไหวอยู่
พี่เด็บไป
ไปแล้ว สวย
ปีก็ได้ไม่โดนอีกแล้ว
โอ้โหฮิวพอดีเลยจะโดนตายเนี่ย
ไม่
เมื่อกี้โมอยู่นั่นดีใจมาก
พอบนให้แตกได้ไหม
แตกกูจะเอาร่างแตกให้ได้
เอ๊ะกลับบ้านดีกว่า ได้แล้วมั้งไม่ต้องมาช่วยนะ
สไนเปอร์
สวย
ไอ้เชี่ย
กลางต่อ
ลาติละ
โอ้โอ
เอ้ย
มา
เอ้ยเอาต่อ ได้
ไม่ต้องคุ้มกันแครี่ละ มาคุ้มกันกลางดีกว่า
ไปเราก็ไปกลางต่อพี่
ต่อดิ
โอ้โหพี่ป้อมเหลือเลือด19นะ
เหลือไว้ทำหาเลยวะ
<laughs> ก็ว่าอยู่
เหลือไว้ทำหาเลยวะ มันก็แค่เข้ามาตีเช็คนะเว้ย
โอ้โห
ไอ้ผมขอกลับบ้านมาโอเค
เออ เห็ดเยอะเหลือเกิน
โอ้ย
แป๊บนึงนะ
อืม ตามตาม
ทีมไหน
มุกไม่
ตาย
ชอบอ่ะพี่เมาอยู่โทษโทษ
มาแล้ว
เฮ้ย
เราเลยเราเลย
เขาเอาได้
หยุด
อะไร
หยุด ตาย
เราก็รู้
ควร
มันอยู่นั่นนะแต่เราไปไม่ถึงนะ
ถึงแล้วนี่ ได้นะ
ได้จริงด้วยแล้วก็ถอย ไอ้ผมเนี่ยแหละเมนเอฟเดียวตัวจริงเอาตายละ
เหี้ยหยุดทัน
มันหยุดเว้ยผมก็หยุดตาม
ก็หยุดต่อ
หยุดแล้วป่ะ
เชี่ยกดสัญญาทัน
หยุดอยู่ที่บ้าน
เป็นบุญเหลือเกิน
ไม่แตกเหรอวะ
เราชอบแผนของเราจริงๆเลยกอยอ่ะฉันชอบแผนนี้มากเลย
บัฟแดง
<laughs> ฉันชอบ
มันตีจบได้ไม่ตีจบวะถอยบ้างที โอ้ชนะวะ เนี่ยจัดนะ
เจ๋ง
มีเกิดนะ
อีกตาปะ
ตายสักตาหนึ่งอะ